เผยค่าตัวสุดพุ่ง หนุ่มกรรชัยพิธีกรดังอันดับหนึ่งของประเทศไทย ดีกรีไม่ธรรมดา เปิดค่าตัวพิธีกรดัง number one พลิกบทจากนักแสดงชาย สู่การเป็นพิธีกรได้เก่งมากๆ สำหรับพิธีกรคุณพ่อลูกหนึ่ง หนุ่มกรรชัย ที่ดำเนินรายการวาไรตี้ก็สนุก เป็นพิธีกรรายการข่าวก็ถามเจาะแบบไม่อ้อมค้อม โดยเรทค่าตัวในการเป็นพิธีกร รวมถึงบทในการเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ก็มักจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว และนี่คือรายได้ต่อวันเท่านั้นนะคะ